สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Patch Note วันที่ 22 ตุลานะ โดยอันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามสรุปให้มันจบภายในสัก 10 นาทีแล้วกันนะ เพราะว่า patch ค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็มีอะไรที่หายไป มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามา มีบางอย่างลัดเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีการเตือนสำหรับผู้เล่นที่คิดจะดองพลังงานด้วยเช่นกันนะสำหรับ patch ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับ patch ตรงนี้ ก็ขอเริ่มกันก่อนเลยนะครับกับการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับการประกาศจะอยู่ที่ 9 โมงจนถึงบ่าย2นะครับผมก็คือ 5 ชั่วโมงได้รับเพชร600 เม็ดแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มอ่านนะจนจบ patch นี้ค่อนข้างใหญ่มาก ฉะนั้นผมเลยค่อนข้างกังวลว่าอาจจะมีการเลื่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครจะดองพลังงานนะครับพยายาม save ตัวเองไว้นิดนึงนะสำหรับการดองพลังงานใน patch ตรงนี้นะ อ่ะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็เลื่อนมาต่อเลยนะครับอ่ะไอพวกของอีเวนต์ตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคิดว่าน่าจะเข้าใจอยู่นะก็มีอีเวนต์เข้ามานะครับมีตู้เข้ามาแล้วก็ ตัวของฟิโรเซตเข้ามานะครับแล้วก็ตัวของ HOD นะครับมาในรูปแบบของ Raid Boss ทั่วไปในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับมันจะเป็นในเรื่องของการล็อกอินและแจกของโดยจะมี 2 แบบนะครับแบบที่ 1 เลยคือจะเป็นในเรื่องของ Third Year Anniversary นะครับจะเป็นการล็อกอิน 20 วัน และจะแจกของนะครับ อ่ะให้ดูตามภาพนี้ก่อน อ่ะแต่ทีนี้มันมีการสรุปเอาให้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ของที่แจกมามันจะเป็นพวกตั๋วฟรีพวกตั๋วการเปิดกาชาฟรีเนอะแล้วก็จะมีของอัปเกรดต่างๆให้กับตัวละครของเราแล้วก็จะมีของอันนึงแปลกๆนะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ Nexon 30 Years Anniversary Commemorative Card นะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งทีนะตอนที่อันนี้เข้ามานะซึ่งอันนี้นะครับเราจะได้รับของโดยรวมนะเอาของสำคัญเลยคือตั๋วกาชานะครับจะเป็นตั๋วกาชาฟรี1 roll 10 ใบแล้วก็10 roll 1 ใบนะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้รับตั๋วกาชาฟรีจากส่วนตรงนี้ 20 roll นั่นเองซึ่งถือว่าแจกค่อนข้างดีนะในส่วนตรงนี้นะครับส่วนที่2นะครับจะเป็นการล็อกอิน 7 วันนะครับซึ่งอันนี้คิดว่าเมื่อมีการล็อกอินเข้ามาในเกมปุ๊บเราจะได้รับของทันทีเนอะซึ่งอันนี้นะครับก็จะได้รับมาเป็นเพชรวันละ100 เม็ดนั่นเองนะครับผมก็7วัน700 เม็ดหลอมๆไปนะครับอันนี้จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอข้ามมาก่อน อันนี้ขอพูดถึงนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่มันหายไปนะครับสำหรับ patch ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบ raid boss ที่ผมได้อธิบายไปในคลิป patch ในเรื่องของคลิป patch วันที่22ก่อนเนอะ สิ่งที่มันหายไปครับคือเรื่องของระบบอันหนึ่งซึ่งระบบอันนี้มันแปลกมากที่มันเอาออกครับทำไมถึงไม่ใส่เข้ามาก็ไม่รู้เนอะไอ้ระบบปัดเศษครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราผ่าน Insane แล้วไปลง Torment ถ้าเกิดว่ารูปแบบดั้งเดิมเนี่ยก็คือณปัจจุบันนี้ก็ได้ก็คือเมื่อเราจบเราจะไม่รับของรางวัลเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการอัปเดตระบบนี้ขึ้นมานะครับก็คือเราจะได้รับของเพิ่มเติมก็คือจะเป็นของในชั้นสูงสุดที่เราเคยทำได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้การอัปเดตขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตเมื่อเข้ามาเมื่อไหร่นะครับกับการที่ไม่ได้มีส่วนตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้กับใน patch ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนไอเรื่องของการลัดเข้าสู่ห้องบอสนะครับอันนี้ก็คือมีการทำคลิปแยกไปแล้วเนอะก็คือจะมีการเข้ามานะครับโดยจะปลดล็อกได้ที่ด่าน normal mission 2-2 นะครับผมอันนี้นะก็สามารถใครที่แบบว่าขี้เกียจในการ ไต่ด่านนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ในการไต่ได้นะแล้วก็วิธีนี้จะค่อนข้างเหมาะสมกับผู้เล่นใหม่มากๆด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณอยากจะเก็บในส่วนของพวก Challenge หรือว่าจะเก็บพวกเพชรต่างๆในด่าน hard อะไรแบบนี้คุณต้องทำการเล่นแบบเดินด่านนะในส่วนตรงนี้นะครับของรักเพิ่มเติมเข้ามานะครับไคเดคาโฮโยชิมิมิยูนะครับผมเคยมีการพูดถึงไปแล้วเนอะแล้วก็จะมีเป็นพวกของที่ได้รับรายวันเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีเป็นพวกของ login แล้วก็ของจากการทำ quest รายวันอะไรพวกนี้นะที่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงของในร้านค้านะครับก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วย1ร้านนั่นเองนะครับ ทีนี้อันนี้น่าสนใจเป็นสิ่งที่อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมานะครับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับอันนี้คือ ตั๋วนี้ครับ ตั๋วเลือกนักเรียนนะครับมันใช้คำว่าเนี่ยเป็น three star student choice ticket 2นะครับมันใช้เป็นคำว่าเลข2นะซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นตั๋วอันไหนนะครับระหว่างตั๋ว 2.5 ปีหรือตั๋ว 3.5 ปีหรือจะเป็นตั๋วที่แยกออกมาอีกทีอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะว่าตั๋วนี้สรุปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะและทีนี้ก็จะมีตั๋วอื่นๆที่มีการขายเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยเป็นแพ็กเกจต่างๆซึ่งอันนี้ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะอ่ะขอเพิ่มเติมอันนี้อีกนิดนึงก็คือจะมีในส่วนของแพ็คพลังงานขายให้ด้วยนะครับสำหรับในรอบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการในการฟาร์มก็สามารถซื้อในส่วนนี้เอามาช่วยได้เช่นกันนะ อ่ะถัดมานะครับอันนี้ร้านค้าที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีเป็นถุงในการขายหินอัปเกรดอุปกรณ์ขายให้กับเราเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าก็อย่างที่เคยเตือนไปนะครับค่อนข้างแพงถ้าเกิดว่าใครงบน้อยก็แนะนำว่าข้ามไปดีกว่านะครับผมหรือว่าซื้อในจำนวนที่พอประมาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับของทาง Trinity เข้ามาด้วยนะครับแคมเปญอันนี้ผมข้ามเลยแล้วกันนะอ่ะขอมาแคมเปญนี้นิดนึงก็คือแคมเปญของ EXP คูณ2นะครับก็จะมีการเข้ามา2อาทิตย์นะครับก็จะมีในช่วงอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะก็ในส่วนตรงนี้นะครับใครที่ยังเลเวลไม่ตันก็แนะนำว่าพยายามฟาร์มในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะจะได้ไอเดียเราจะได้มีการเก็บเลเวลได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ขอกลับมาที่ตรงนี้นิดหนึ่งมันจะมีระบบต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มีระบบที่มีการลัดเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นระบบอันนี้นะก็จะเป็นระบบการเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ Circle ขยายเพิ่มเติมขึ้นมาจาก30เป็น50คนซึ่งระบบอันนี้นะครับเพิ่งมีการเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยและอันนี้ก็ลัดเข้ามาทันทีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจที่สุดนะในบรรดาระบบทั้งหมดที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างแล้วกันมันจะมีระบบอันนี้ด้วยก็คือจะเป็นระบบในการที่จะมีการสุ่มนะครับมันจะมีการสุ่ม เรียกว่าเป็นตัวยืมแล้วกันนะครับ6ตัวขึ้นมานะครับในกรณีที่เราอาจจะมีตัวละครไม่พร้อมอะไรแบบนี้นะมันก็จะมีการสุ่มมาให้กับเราถ้าเกิดว่าเรายืมตัวละครของผู้เล่นเหล่านี้ ที่มันมีการสุ่มเข้ามาให้อะถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามนี้ก็คือเราจะต้องเสียค่า cost ในการจ่ายเพื่อยืมแพงขึ้นนะครับแต่ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะไม่สำคัญมากแล้วกันนะแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะมีเพื่อนไม่เยอะหรือว่าไม่ได้มี circle ดีๆอยู่นะครับก็ระบบตรงนี้อาจจะช่วยได้ประมาณหนึ่งด้วยเช่นกันนะอีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับก็คือ PV5 นะครับจะเข้ามาให้เราสามารถเลือกเซตได้ที่หน้าโหลดล็อบบี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับจุดสำคัญที่มีการอัปเดตเข้ามาในช่วง patch วันที่ 22 นะครับเรียกได้ว่าเป็น patch ที่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับบางสิ่งหายไปอย่างเช่น ระบบการเล่น raid boss ที่จะมีการปัดเศษคะแนนปัดเศษรางวัลอะไรแบบนี้ให้กับเราเนอะแต่ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาแบบงงๆก็อย่างเช่นไอตัวของตั๋วเลือดที่อยู่ดีก็เข้ามายังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีระบบบางอันที่มีการรัดเข้ามานะครับอย่างเช่นไอตัวระบบเรื่องของการเพิ่มเพื่อนแล้วก็คลับนะครับให้เป็น 50 คนแทนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ไงก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ